ไงเป็นอะไรทำไมจะต้องพูดจะต้องเตือนกันอีกหันซ้ายแลขวายามะที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย มีผู้ที่รักษาได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา มีหลายคนที่ทำได้อัลฮัมดุลิลลาห์และก็เราก็ขอว่าให้เราได้ใช้ชีวิต แบบนั้นไปจนกระทั่ง สุดท้ายลมหายใจของเราก็ให้เรารักษาได้อยู่อีกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสำหรับผู้ที่อยู่ในยามะห์ของเราที่เรามีความรักความห่วงใยกันเนี่ยค่ะที่ยังทำไม่ได้ ก็เราก็ช่วยกันตักเตือนช่วยกันเรียกช่วยกันบอก ช่วยกันชักชวนกันตักเตือนซึ่งกันและกัน พี่น้องที่รักเราอยู่กับ คนที่เป็น ผู้ขายน้ำหอม วันหนึ่งกลิ่นน้ำหอมนั้นก็ติดเรามาด้วยเช่นกันอย่างน้อยวันนี้เราอยู่กับยามะห์ดีๆ เราอยู่กับเพื่อนที่ดี คำตักเตือนดีๆเรามีให้กันเพราะเรารักกัน พี่น้องที่รักค่ะความรักที่เรามีซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดคำกล่าว ฉันรักเธอนะ ฉันเป็นห่วงเธอนะวันนี้เราก็เป็นห่วงกันค่ะเป็นห่วงกันทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ถ้าเรารักกันเราต้องรักกันทั้งดุนยา ทั้งอาคิเราะห์ รักกันแค่ดุนยานี้ไม่พอค่ะพี่น้องที่รัก ไม่พอกับคำว่าเรารักกัน รักกันอย่างไรรักกันเพราะว่า เพราะท่านรอซูลบอกให้เรารักกันยังไม่ใช่ผู้ศรัทธา นะถ้าไม่รักผู้ที่ศรัทธาไม่รักผู้ที่ได้ชื่อว่ามุสลิมด้วยกัน เราไม่ได้รักพี่น้องของเราเหมือนกับที่เรารักตัวเราเองเรายังไม่ได้ปรารถนาให้พี่น้องของเราได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้ตัวเราได้รับวันนี้ที่พูดที่คุยเพราะเราปรารถนาตัวเราปรารถนาและเราก็ปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่เรารักเช่นกัน คำตักเตือน มันเหมือนกับยา มันจะออกฤทธิ์ได้หรือไม่ ผลของมันจะเป็นอย่างไรอาจจะเป็นผลดีสำหรับใครบางคนโอ้นี่ฉันนานเท่าไหร่แล้วที่ยังไม่ได้ ละหมาดนานเท่าไหร่แล้วที่ฉันเคยละหมาดและฉันก็ทิ้งมันไป นานเท่าไหร่แล้ว ที่ฉันไม่ได้สัมผัสบรรยากาศของการละหมาดตะฮัจญุดละหมาดเกียมุลไล นานเท่าไหร่แล้วที่ฉันห่างไกล เพราะฉะนั้นการตักเตือนมีประโยชน์ค่ะ สิ่งที่อัลลอฮ์บอกนั้น เป็นจริงเสมอการตักเตือนนั้นมีประโยชน์ให้กับบรรดาผู้ศรัทธา เราลุกขึ้นมาทำการทำงานได้ มากมายถ้าเราบอกว่า เราจะเดินทางตีสองตีสามเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกเราก็มีความตั้งใจพี่น้องสังเกตนะคะว่า ถ้าเรามีความตั้งใจว่าเราจะเดินทางตีสองคืนเนี่ย อะไรบ้างที่เป็นความพยายามของเราตั้งนาฬิกาปลุกใช่หรือไม่ ตั้งใจอย่างแน่วแน่บางคนบอกว่าก่อนจะถึงตีสองเนี่ยเราลุกขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้งเพราะหัวใจของเรา ได้ตั้งไว้ว่าเราจะลุกขึ้นมาตีสองตีสาม เป็นความตั้งใจ และใจเราก็อยู่กับความคิดนั้น และมันก็ลุกขึ้นมาจริงๆตามความตั้งใจนั้น และถ้าเราตั้งใจว่าเราจะลุกขึ้นมาตามคำเรียกร้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกไว้ อัลลอฮฺผู้ทรงรักผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เรียกบ่าวของพระองค์ให้ลุกขึ้นยามค่ำคืน ไม่มากมายเลยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับการละหมาด สำหรับการเข้าเฝ้าพระองค์ และพระองค์ก็บอกว่าให้อ่านอัลกุรอานช้าๆเป็นจังหวะ ให้เราได้ดื่มด่ำกับละหมาดยามค่ำคืนสองรอกาตนั้น เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ในฐานะบ่าวผู้ศรัทธา ในขณะที่ผู้คนกำลังหลับไหล ถ้าเราได้ทำอยู่แล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ ขอให้พระองค์ทรงรักษาเราให้อยู่ในฐานะผู้ที่ตอบรับการเรียกร้องของพระองค์แบบนั้นไปตลอด แบบนี้ให้เราได้คงอยู่ ให้เราได้รักษา ถ้าเราเป็นผู้ที่รักษาได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็ขอให้เรารักษาเรา ให้เรามั่นคง ให้เรารักษาได้ตลอด ให้เราได้ทำให้มากกว่าเดิม ขอพระองค์ทรงปรับปรุงเรา และถ้าเรายังห่างไกล อยู่ในความพยายามที่ยังไม่สำเร็จ ขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือเรา ให้เราสามารถที่จะตอบรับคำเรียกของพระองค์ได้ ด้วยกำลังที่พระองค์ให้ ด้วยเจตนาในหัวใจที่พระองค์จะตกแต่งเรา ให้เราได้พยายาม พี่น้องที่รักคะ เรารักษาละหมาดตะฮัจญุด เราจะรักษาวิชาความรู้ที่เราเรียนไว้ ให้เราได้ บางคนบอกเรียนแล้วลืม เรียนแล้วแต่ลืม เรียนแล้วไม่รู้จะได้ไว้สักเท่าไหร่ เหลือไว้สักเท่าไหร่ รักษาไว้ด้วยละหมาดตะฮัจญุดค่ะ วันนี้เพียงหนึ่งประการที่เราพูดคุยกัน มากมายผลประโยชน์ทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ ต้องการที่จะขออภัยโทษจากพระองค์ใช่ไหม สำนึกผิดกับพระองค์ใช่ไหม ลุกขึ้นมาค่ะ ละหมาดตะฮัจญุด พระองค์บอกว่า พวกเขาจะได้ขออภัยโทษจากพระองค์แล้วจะได้รับการอภัยโทษ ตำแหน่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่ยอมละทิ้งความสุขสบายจากที่นอน และเข้าเฝ้าพระองค์นั้น วัลลอฮุอาลัม พระองค์เท่านั้นค่ะ รู้ดีที่สุดว่ามันมากมาย มันดีงามเพียงใด วันนี้เราช่วยกันขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราสามารถที่จะรักษาวิชาความรู้ของเรา รักษาให้อยู่กับเรา เรียนแล้วรู้แล้วให้อยู่กับเรา ด้วยความพยายามในการรักษาละหมาดเกียมุลไล ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากหัวใจของเรายังไม่ได้มุ่ง ไม่ได้เพียรพยายามในเรื่องนี้ ขอให้อัลลอฮฺช่วยปรับปรุง ขอให้อัลลอฮฺช่วยเหลือให้หัวใจของเราได้เพียรพยายาม ให้ร่างกายของเรา ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ ให้เป็นคนหนึ่งที่ได้รับตำแหน่ง ที่ได้รับการสรรเสริญจากพระองค์ อัลลอฮุมะอามีน ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะนะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัย อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะฮุบบะกะวะฮุบบะมันยุฮิบบุกะวัลอามัลลซียุบัลลิกุนีฮุบบะกะอัลลอฮุมมะจอัลฮุบบะกะอะฮับบะอิลัยยะมินันมินนัฟซี วะอะฮลีวะมินันมาอินบาริดอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะวะมินกัลบินลายัคชะวะมินนัฟซินลาตัชบะวะมินอัยนินลาตัดมะวะมินดะวะตินลายุสตะญาบุละฮาอัลลอฮุมมะฏอฮิร อัลลอฮุมมะฏอฮิรกุลูบะนามินันนิฟาก วะอามาลนามินัรริยา วะอัมวาลนามินัรริบา วะอัลซินะตะนามินันกะซิบ วะอะยุนะนามินันคียานะฟะอินนะกะตะละมุคออินะตันอะยุนวะมาตุคฟิศซุดูรยาอาลิมะมาฟิศซุดูรอัคริจนามินัลซุลุมาติอิลันนูรอัคริจนามินัลซุลุมาติอิลันนูรอัคริจนามินัลซุลุมาติอิลันนูรอัลลอฮุมมะจอัลซะรีเราะตีค็อยรัมมินอะลานิยะตีวะจัลอะลานิยะตีศอลิฮะอัลลอฮุมมะอัศลิฮฎอวาฮิรนา วะบะวาตินะนา วะอัศลิฮฟะซาดะกุลูบินา ยามุศลิฮะศอลิฮีนอัลลอฮุมมะฆฟิรลานาซุนูบะนา วะลิวาลิดัยนา วัรฮัมฮุมา กะมารับ กะมาร็อบยานาศ็ฆอรอ ร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาญินา วะซุรริยะตินากุรเราะตะอายุน วะญัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา ร็อบบิจอัลนีมุกีมัศศอลาติ วะมินซุรริยะตี ร็อบบะนา วะตะกับบัลดุอา อัลลอฮุมมะอะอินนีอะลาซิกริกะ วะชุกริกะ วะฮุสนิอิบาดะติก อัลลอฮุมมะฟตะฮอะลัยนาฟุตุฮันอาริฟีน วะฟักกิฮนาฟิดดีน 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 วะญัลนามินัลอุลามะอินอามิลีน อัลลอฮุมะอารินัลฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอารินัลบาติลาบาติลาวัรซุกนะอิจตินาบะฮ์ ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารวะกินาอะซาบันนารวะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายะซิฟูนวะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอามีนอามีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีนยาซัลญะลาลิวัลอิกรอมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์